LEAN T ชาไทย สูตรใหม่ ทันสมัย ไร้ไขมันทรานส์ อุดมด้วยสารสกัดจากครีมไฟเบอร์จากน้ำมันมะพร้าว มีส่วนประกอบของไฟเบอร์ที่สกัดจากข้าวโพด ให้แคลอรี่ต่ำ เป็นพรีไบโอติก ช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ เสริมภูมิต้านทาน ทำให้ระบบขับถ่ายดียิ่งขึ้น ซูคราโลสจากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงาน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาล อินูลินจากประเทศเนเธอร์แลนด์ เป็นเส้นใยอาหารที่ได้จาก chicory root ช่วยลดการดูดซึมแป้งและน้ำตาล ช่วยดูดซับและขับสารพิษ และยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ ไซเลียมฮัส ช่วยกำจัดของเสียและสารพิษต่างๆในลำไส้ บรรเทาอาการท้องผูก แน่นท้อง ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น อีกทั้งยังมีสารสกัดชาเขียวจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพิ่มกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตัน ผงมะม่วงแอฟริกัน ช่วยเพิ่มพลังงาน ควบคุมความอยากอาหาร ลดคอเลสเตอรอล สลายไขมันได้ดี ไคโตซานสกัดจากเห็ดทรัฟเฟิล สุดยอดแห่งนวัตกรรมดักไขมันจากประเทศเบลเยียม สามารถดักจับไขมันได้มากกว่าน้ำหนักตัวมันเองถึง แปดร้อย เท่า สาหร่ายสไปรูลิน่า เป็นแหล่งสารอาหารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง มีโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนมากถึง สิบแปด ชนิดที่ร่างกายต้องการ และวิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน A E บี หนึ่ง บี สอง และ บี สิบสอง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพิ่มพลังงานให้กล้ามเนื้อ เสริมความจำ กระตุ้นการทำงานของสมอง และช่วยให้เซลล์ประสาทแข็งแรง เมื่อทานเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มความสดชื่น ลดการอ่อนเพลีย ช่วยให้รู้สึกอิ่ม ช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย LEAN T ชาไทย หอม อร่อย หุ่นดี อิ่มนาน